สวัสดีค่ะ Hello. Good being today is Christmas Day, you know, and I feeling is uh, not better, yes. Very boring in Christmas time and uh, feeling not better, and I get very bad from the vaccine, you know, and uh, I have to come to my daughter home today. This uh, Christmas tree here. Yes, my daughter don't want to come with me. You know, YouTuber, you know, it's uh, sorry. <clears throat> Oh, yes. Yeah, det gjør det til dere.
Ja, jeg vet det er dyrt, ja. Jeg husker ikke om det var, men jeg kan gjøre det, ja.
So it's today like this. They make the this is a Christmas Christmas uh, gift.
Ja, vi mangler bare desserten, da.
สวัสดีค่ะทุกคน พี่ก็วันนี้ก็มาวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้วันนี้วันนี้คริสต์มาสพี่ก็มาแบบเออหน้าตาบวมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหลังจากฉีดวัคซีนอาการก็ยังไม่ดีขึ้นคือปวดยังปวดแล้วก็อาการเหมือนคนเป็นหวัดนะคะ วันนี้หน้าบวมๆอยู่นะคะแล้วก็ต้องมาบ้านลูกนะคะก็อย่างที่ให้ดูให้เห็นนะคะ ก็ลูกพี่เขาไม่อยากออก YouTube นะคะ ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็โกรธเราอีกนะคะต้องขออนุญาตเออก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เนี่ยค่ะเทศกาลคริสต์มาสก็ก็แต่งตัวสวยๆงามๆมากันนะคะ แล้วก็ <coughs> กินกินอาหารบนโต๊ะก็นะคะ กินอาหารเอ่อกินแกะนะคะ กินเนื้อแกะนะคะ กินเนื้อแกะนะคะ
Ordna på forholdene på nettet.
ก็อย่างที่เห็นนะคะ กินเนื้อแกะไปให้ดูเนาะ
Sånn er det i Norge nå, vet du.
เนื้อแกะ
Hvis du for eksempel drar til Danmark eller Sverige, så må du ha et innreiseskjema for å komme inn i Norge igjen.
แกะ นะคะ เนื้อแกะ
Ok. Det er sånn spørsmål om du har hatt korona og vaksinert og
Det er ingen som spør om det, nei.
Nei, men også spørsmål på skjema.
เขาก็นั่งคุยกันนะ
Ja, ja. Ja, altså hvor skal bo hen og hvor du kommer fra og
นะคะ แล้วก็นี่นะคะอย่างที่
Ja, ja.
บอกนะคะก็จะ จัดโต๊ะสวยงาม
ja, sånn så det fyller ut når du skal til Thailand og flyet sånn
มากนะคะ แล้วก็กินเนื้อแกะกันเป็นวันครอบครัวนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็กินเนื้อแกะเสร็จแล้วก็
Det må man ha, men det har alle sammen nå.
กินทีนี้ก็เปิดของขวัญนะคะ
Jeg har ikke, har ikke tall på det, vaksinen.
ของ ขวัญก็จะอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสตรงนี้นะคะ
Alle har det korona på telefonen.
ของขวัญก็จะอยู่ใต้ของขวัญก็จะอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้ก็เปิดของขวัญกันนะคะ นี่คือวันคริสต์มาสของยุโรปนอร์เวย์นะคะ ก็ตามที่พี่ธิดาบอกนะคะ วันนี้พี่ธิดาก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นหวัดนิดๆหน่อยๆนะคะ อืมแล้วก็เออเอาอันนี้คือคุณพ่อนะคะ คุณพ่อของลูกสาวนะคะ คุณพ่อของลูกสาวค่ะหล่อนะคะ หล่อนะคะ คุณพ่อของลูกสาวหล่อหล่อมากหล่อมากค่ะ คุณพ่อของลูกสาวของพี่นะคะแต่แต่เป็น สามีเก่านะคะแต่ก็คือก็ดีกันนะคะอะไรอย่างนี้เป็น เป็นเพื่อนกันนะคะ นี่สามีพี่ปัจจุบันนั่งอยู่นี่นะคะ คนนี้นะคะ นี่คือสาสาพ่อของลูกนะคะเขา ก็ Happy Christmas นะคะทุกคนสวัสดีปีใหม่แล้วก็ Happy Christmas ทุกๆคนนะคะพี่ก็ให้ดู เทศกาลของเขาเป็นยังไงนะคะมาติดตามพี่ริดากันนะคะมาทั้งป่วยนะคะเนี่ยเพราะว่าหลังจากวัคซีนแล้วก็ป่วย แล้วก็แต่ก็สงสารลูกนะคะเพราะมันเป็นประเพณีของเขาก็ทุกคนก็แต่งตัวสวยๆงามๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามพี่ริดานะคะ เนี่ยค่ะขอบคุณที่ติดตามพี่ริดานะคะ ลูกสาวเขาไม่ไม่ยอมออก ลูกสาวเขาไม่ออกค่ะ เดี๋ยวถ่ายเขาไม่ได้ค่ะเขาไม่เขาไม่ยอมออก YouTube ค่ะเขาบอกไม่ได้นะคะ ก็อย่างที่พี่บอกนะคะเทศกาลคริสต์มาสก็เป็นแบบนี้ค่ะ แต่ละครอบครัวนะคะ เทศกาลคริสต์มาส ก็ เป็นวันครอบครัวนะคะ ไม่มีอะไรนะคะแล้วก็เปิดของขวัญกันนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกนะคะประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอย่างนี้นะคะนะคะ ก็ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ริดาอีก นะคะ ว่าจะอยู่ได้กี่อีกกี่คริสต์มาสเพราะพี่พิริดาไม่เคยทำ YouTube ในคริสต์มาสนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ทำให้ดูนะคะว่าเมืองยุโรปนอร์เวย์เขาทำกันยังไงนะคะสวัสดีค่ะแล้วมาติดตามพี่ริดากันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ